สวัสดีค่ะ เซลหวาน Honda เกษตรตัดใหม่นะคะ วันนี้หวานก็จะพาคุณผู้ชมมาชมรถ City Hatchback รุ่น อาร์ เอส สีแดง Ignite คันนี้ค่ะ
I like to party!
จากคลิปที่แล้วนะคะที่หวานพาคุณผู้ชมไปชม Honda City Hatchback ในรุ่น เอส วี สีเทา Meteoroid ซึ่งส่งมอบลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคันแรกของโชว์รูมเลย และคันนี้ก็เป็นของลูกค้าหวานอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งบ่ายนี้นะคะหวานก็จะเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่ารถ City Hatchback ในรุ่น อาร์ เอส คันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสี Gloss Black ดำค่ะ พร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ เดินมาด้านข้างเลยนะคะ จะได้กับล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วค่ะ หูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ หวานแถมเป็นฟิล์มเซรามิก รับประกัน สิบ ปียี่ห้อ Ultimate ให้กับลูกค้าเลยค่ะ รับรองในเรื่องของกันความร้อนสะท้อนรังสี ยู วี มั่นใจปลอดภัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ คิ้วกันสาดที่หวานแถมให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นของแท้ Honda เลยค่ะ นี่นะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถในรุ่น อาร์ เอส ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าหรูหราสปอร์ตพรีเมียมมากเลยค่ะ